ขอสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลดหนังจากเว็บ โดยไม่ใช้โปรแกรมอะไรช่วยนะครับ อันดับแรกเราก็เข้ามาที่ Google เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าส่วนขยายนะครับ ส่วนขยาย อย่างผมใช้ Google Chrome ในการท่องเว็บนะครับ ผมก็ เลือกมาที่ Google Web Store ส่วนขยายของ Google นะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่าวิดีโอ ดาวน์โหลด Professional นะครับ วิดีโอดาวน์โหลด Professional ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไป เสร็จแล้ว เราก็มาเลือกหาตัวนี้นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราคลิกคำว่าเพิ่มใน Google Chrome นะครับ แล้วก็เพิ่มส่วนขยาย เมื่อเราคลิกเข้าไปในเพิ่มในส่วนขยายแล้ว เพื่อความแน่ใจเราเข้าไปเช็คดูอีกที วิธีการเช็คก็เข้ามาตรงขีดตรงนี้ แล้วก็มาที่การตั้งค่า แล้วคลิกคำว่าส่วนขยาย มาเลื่อนลงดูครับ มันจะเป็นลูกศรสีเขียวแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็จะมีไอคอนวิดีโอเป็นม้วนฟิล์มอยู่ตรงนี้นะครับ นี้เรามาลองใช้งานกันดู อย่างผมจะโหลด หนัง ทีน หนังเรื่องอะไรนะ ทีนวูฟนะครับ อ่าเป็นซีรีส์ที่ผมกำลังติดตามอยู่ครับผม จะยกตัวอย่างนะครับ เราก็คลิกเข้าไปดูหนังก่อน แล้วก็คลิกหนังครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ มันจะเป็นสกลายเป็นลูกศรสีเขียว สามารถ โหลดได้แล้ว
Previously on Teen Wolf.
เราก็คลิก
I'm an alpha now.
มันเข้าไปแล้วก็
Werewolf.
ดาวน์โหลด
Were coyote.
ตรงนี้นะครับ
Banshee. Fox.
Kitsune.
What are you? For a little while.
ครับผม เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็เข้าไปดู เช็คดูครับผม ผมเก็บไว้ในตรงนี้นะครับ เราก็สามารถ ดูหนังได้แล้วนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ